สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจนะครับ ในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษารถยนต์นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่ศูนย์การเรียนรู้ธนดลออโต้เซอร์วิสลาดปลาเค้าซอย 52 นะครับ รัฐยศเจนประดิษฐ์ครับ ช่างดล Master Car นะครับ ก็รับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ เรามาดูกันสำหรับท่านผู้ใช้รถ Toyota Avanza ที่ติดตั้งระบบแก๊ส LPG หรือ NGV นะครับ รถคันนี้อาการเครื่องยนต์มีอาการสั่นสะดุดกระตุก และมีอาการเบาดับ ทั้งการใช้งานในระบบแก๊สและระบบน้ำมัน นะครับ วัดกำลังอัดนะครับคันนี้ไม่เคยตรวจเช็คปรับตั้งวาล์วเลยนะครับ ใครที่ใช้รถติดแก๊ส หรือใช้น้ำมัน หัวใจสำคัญคือการดูแลบำรุงรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับ ท่านที่ใช้รถ Toyota Avanza อยู่ทุกๆ 40,000 กิโลนะครับ ต้องนำรถเข้ารับบริการตรวจเช็ค ปรับตั้งระยะเคลียร์แรนซ์วาล์วทุกๆ 40,000 กิโล ไม่ว่าคุณจะใช้แก๊ส LPG NGV หรือใช้งานในระบบเบนซินออกเทนต่างๆ ต้องดูแลตรวจเช็คระยะเคลียร์แรนซ์วาล์วทุกๆ 40,000 กิโลนะครับ คันนี้ไม่เคยตรวจเช็คระยะเคลียร์แรนซ์วาล์วเลยนะครับ รถใช้แก๊ส LPG ด้วยนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ วาล์วรั่ว ถ้าปล่อยไว้นานนะครับ วัดกำลังอัดแล้วสูบ 3กำลังอัดต่ำ สันนิษฐานได้เลยครับว่ามีปัญหาที่ระบบวาล์วแน่นอน วาล์วรั่วแน่นอน เดี๋ยวทำการทดสอบด้วยน้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับ สูบ1นะครับ สูบ2นะครับ แล้วก็สูบที่3นะครับ กำลังอัดต่ำวาล์วรั่วนะครับนี่แหละครับเป็นสาเหตุครับที่ทำให้เกิดปัญหาเนี่ยครับวาล์วรั่วเห็นภาพชัดเจนนะครับ ท่านที่ใช้รถตระกูล Toyota Vios Altis Yaris นะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้ Camry นะครับ ท่านที่ใช้รถตระกูล Toyota อย่าลืมนำรถที่คุณรักนะครับ เข้ารับบริการตรวจเช็คระยะเคลียร์แรนซ์วาล์วทุกๆ 40,000 กิโล ไม่ว่าคุณจะใช้แก๊ส LPG NGV หรือใช้งานในระบบเบนซินนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการตรวจเช็คระยะเคลียร์แรนซ์วาล์วเนี่ยจะทำให้วาล์วมีการเปิดปิดที่สนิท อัตราการตอบสนองการขับขี่จะดีนะครับ แล้วก็ป้องกันไม่ให้วาล์วทรุดวาล์วรั่ว นะครับ ถ้าวาล์วยันเราสามารถตรวจเช็คปรับตั้งได้นะครับ ป้องกันเลยไม่ให้วาล์วยันนะครับ ตรวจเช็คระยะเคลียร์แรนซ์ทุก 40,000 กิโล นะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้วาล์วจมวาล์วทรุด แล้วถึงขั้นวาล์วรั่วนะครับ รถที่ใช้งานระบบแก๊สจะเจอนะครับ วาล์วยัน วาล์วรั่ว รถที่ใช้งานในระบบเบนซินนะครับ จะเจอระยะเคลียร์แรนซ์วาล์วห่าง เพราะฉะนั้นทั้งการใช้งานเบนซินและแก๊ส ต้องตรวจเช็คระยะเคลียร์แรนซ์วาล์วทุกๆ 40,000 กิโล นะครับราคาตรวจเช็คระยะเคลียร์แรนซ์วาล์วไม่ได้แพง นะครับไปตรวจเช็คที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการที่เขามีความชำนาญในเรื่องการตรวจสอบระยะเคลียร์แรนซ์วาล์วนะครับไม่ได้ชำนาญทุกที่นะ บางที่เขาชำนาญบางที่เขาไม่ชำนาญนะครับบางที่บอกเลยว่าไม่ต้องตั้งไม่จริงนะครับต้องตรวจเช็คระยะเคลียร์แรนซ์ทุก 40,000 กิโลฝากไว้ด้วยนะครับหัวใจสำคัญเลยการดูแลรถอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญ นอกเหนือจากการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วยังมีน้ำมันเกียร์และของเหลวอื่นๆด้วยนะครับที่ต้องดูแล อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับต้องดูแลหาช่างที่มีความชำนาญนะครับให้เขาช่วยตรวจเช็คดูแลให้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำคัญมากๆระยะเคลียร์แรนซ์วาล์วรถใครใช้อเวนซ่าอยู่นำไปตรวจเช็คทุกๆ 40,000 กิโลนะครับฝากไว้ด้วยนะครับอ้าวเราไปดูกันคันนี้แนวทางการซ่อมก่อนทำยังไง แนวทางการซ่อมสำหรับรถที่มีปัญหาเรื่องวาล์วรั่ว นะครับที่ศูนย์ซ่อมธนดลนะครับรับประกันงานซ่อม 100,000 กิโลนะครับสวมบ่าวาล์วชนิดแข็งพิเศษนะครับสวมบ่าวาล์วชนิดแข็งพิเศษเพื่อป้องกัน ไม่ให้วาล์วกลับมารั่วกลับมามีปัญหาอีกนะครับสวมบ่าวาล์วชนิดแข็งพิเศษนะครับแล้วก็ตรวจเช็คระยะเคลียร์แรนซ์วาล์วทั้งหมด นะครับรับประกันงานซ่อมใช้อะไหล่แท้ 100,000 กิโลเฉพาะที่ศูนย์ซ่อมธนดลเท่านั้นนะครับคันนี้นะครับสำหรับรถที่ใช้งานแล้วเจอปัญหาวาล์วรั่ววาล์วห่างวาล์วยันรีบแก้ไข นะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้ครับไม่งั้นรถของท่านจะมีปัญหาเครื่องยนต์มีอาการสั่นสะดุดกระตุกและมีอาการเบาดับสำหรับรถที่มีปัญหาเรื่องวาล์วทรุดวาล์วรั่วจะมีปัญหานี้สั่นสะดุดกระตุกเบาดับนะครับส่วนปัญหาวาล์วห่างจะเกิดเสียงดังเวลาสตาร์ทเครื่องยนต์ตอนเช้าๆนะครับเครื่องยนต์มันจะดังนะครับรีบทำการตรวจเช็คแก้ไขทันทีอย่าปล่อยทิ้งไว้ครับถ้าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับสำหรับรถใช้แก๊สก็จะเจอปัญหาวาล์วรั่ว ค่าใช้จ่ายในการซ่อม มันจะแพงกว่าการตรวจเช็คปรับตั้งวาล์วธรรมดา นะครับตรวจเช็คปรับตั้งวาล์วธรรมดาค่าใช้จ่ายหลักร้อยหลักพัน แล้วแต่ร้านที่รับบริการนะครับสอบถามราคากันดูที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการดูนะครับถ้าปล่อยทิ้งไว้ต้องเปิดฝาสูบแบบนี้ท่านเสียเงินแพง นะครับตรวจเช็คระยะเคลียร์แรนซ์วาล์วใช้เงินน้อยกว่าการเปิดฝาสูบแน่นอนเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ใช้รถตระกูลโตโยต้าไม่ว่าท่านจะติดแก๊สหรือไม่ติดแก๊สนะครับฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู โตโยต้า Altis ปี 2017 เป็นเกียร์ CVT นะครับเครื่องยนต์ดูโอเป็นเกียร์ CVT แล้วนะครับมีปัญหารถมีอาการคล้ายๆกับเครื่องยนต์ มีอาการสะดุดกระตุกนะครับแล้วรถไม่มีแรงด้วย นะครับเจ้าของรถ ไปเข้ามาหลายที่แล้วเปลี่ยนหัวเทียนแล้วเปลี่ยนคอยแล้วเช็คหัวฉีดแล้วไม่เกี่ยวเลยสักอย่างหนึ่งนะครับมีปัญหาที่ระบบส่งกำลังก็คือเกียร์ CVT เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปตามมาเลยครับ สำหรับ Toyota Altis 2017 นะครับมีปัญหาที่ระบบเกียร์ CVT นะครับ คันนี้ใช้งานมาแสนกว่ากิโลเท่านั้นเองอายุสั้นมากเกียร์นะครับเกิดอะไรขึ้น รถไม่มีแรง มีอาการสั่นสะดุดกระตุก ผู้ใช้รถก็ไม่รู้ครับก็ไปเปลี่ยนหัวเทียนไปเปลี่ยนคอยไปเปลี่ยนหัวฉีด ซึ่งมันไม่ได้ตรงจุดเลยนะครับปัญหามันเกิดจากเกียร์ ไปดูครับผ้าคลัตช์ล่อน แสนกว่าโลล่อนได้ไงอ่ะผ้าคลัตช์เสื่อมได้ไงแสนกว่าโลนะครับเพราะอะไรครับเพราะการดูแลเจ้าของรถเขาไม่รู้ว่าต้องดูแลยังไงครับขับอย่างเดียว ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับบอกว่าเข้าศูนย์เข้าศูนย์ ศูนย์ก็บอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนใช้ไปก่อน <coughs> ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นครับ จริงๆแล้วสามารถเปลี่ยนได้ นะครับแล้วเปลี่ยนยังไง เปลี่ยนได้3วิธี นะครับเขามาอ้างแบบนี้นะจริงๆแล้วศูนย์บริการเขารับเปลี่ยนนะครับต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไปบอกว่าศูนย์บริการไม่รับเปลี่ยนนะครับถ้าคลัตช์เสื่อมสภาพกองเกียร์ตัน กองเกียร์สกปรกอุดตันน้ำมันเกียร์ไปเปลี่ยนมาแล้วไม่หายแน่นอนครับสีน้ำมันเกียร์ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับเปลี่ยนมาแล้วนะอาการไม่หายครับเป็นที่เกียร์แล้ว ถ้าคลัตช์เสื่อมสภาพดัม CVT รั่วเดี๋ยวเราไปดูครับดัม CVT รั่วคันนี้นะครับ นี่ครับรั่ว เห็นภาพชัดเจนเลยครับ เห็นไหมแอดมิน เนี่ยครับ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยดัม CVT รั่ว นี่แหละครับถ้าดัม CVT รั่วแบบนี้ มันไม่สามารถกดสายพานได้ รถขับเคลื่อนไม่ดีครับจะมีอาการ จับแล้วลื่น นะครับไม่มีกำลังอืดไม่มีแรงนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมีอาการสะดุดเพราะว่ามันจับไม่สายพานไม่แน่น มันมีการจับปล่อยจับปล่อยเนื่องจากไม่มีแรงที่จะจับสายพานนะครับเพราะนั้นสำคัญมากๆเลย คือการดูแลบำรุงรักษาฝากไว้ด้วยนะครับไม่ได้โชคดีทุกท่านนะครับบางท่านใช้งาน 80,000 โลเกียร์พังบางท่านใช้งานแสนกว่าโลเกียร์พัง บางท่านใช้งานกัน 5-6 แสนกิโลเกียร์ยังไม่พังเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาดูแล ตอนหนึ่งวงรอบชีวิตของเกียร์นะครับ1 life cycle นะครับก็คือ 500,000 กิโลใช้ได้อย่างสบายถ้าท่านดูแลบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องและถูกวิธี ฝากไปด้วยนะครับหัวใจสำคัญไม่ใช่การผ่าเกียร์หัวใจสำคัญคือการดูแลบำรุงรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธีเพราะฉะนั้น อย่าลืมนำรถที่คุณรักนะครับเข้ารับบริการตรวจเช็คที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการในการดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์ออโตเมติกด้วยการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับฝากไว้ก่อน แล้วก็แนวทางการซ่อมแบบประหยัดทำได้ไหมทำได้นะครับแต่การรับประกันก็จะน้อย เปลี่ยนอะไหล่ภายในเกียร์เยอะรับประกันเยอะเปลี่ยนอะไหล่ภายในเกียร์น้อยก็จะรับประกันน้อยนั้นฝากไว้ด้วยนะครับเราซ่อมทุกราคาที่ศูนย์ซ่อมช่างดลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถเต็นท์รถบ้าน นะครับหรือเพื่อนช่างด้วยกันที่ส่งเกียร์มาซ่อมจากต่างจังหวัดนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีเกียร์มาจากภาคใต้2ลูกจากภาคตะวันออก1ลูกนะครับรอคิวนิดนึงนะครับเดี๋ยวช่างดลดูแลให้ทุกลูกเลยนะครับก็เป็นเพื่อนช่างด้วยกันที่ส่งเกียร์มาให้ซ่อมนะครับเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งคันเป็น Camry ACV 41 อาการยอดฮิต Camry ACV 41 นะครับก็คือ เข้าตำแหน่งเกียร์ดีแล้วเกียร์ไม่จับ ถ้าตำแหน่งเกียร์ถอยเกียร์ไม่จับต้องรอ 3-5 นาทีเกียร์ถึงจะทำงานเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเกิดจากอะไรตามมาเลยครับ Camry ACV 41 เครื่อง 2.0 นะครับ ACV 41 2.0 คันนี้ก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาแล้วเหมือนกันแต่ไม่หายนะครับแต่ก็ยังหลงเหลือคราบสิ่งสกปรก ที่อ่างเกียร์ให้พอได้เห็นบ้างนะครับเปลี่ยนมาแล้วนะครับแต่ก็ยังสกปรกอยู่ เนี่ยครับ เปลี่ยนมาแล้วนะแต่ก็ยังสกปรกอยู่นะพอจะมีคราบหลงเหลืออยู่ว่าเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาแล้ว คันนี้ อาการคือ เข้าตำแหน่งเกียร์ D ตอนเช้าๆตอนเครื่องเย็นเกียร์ไม่จับเข้าเกียร์ถอยเกียร์ไม่จับต้องรอ3นาทีถึง5นาทีเกียร์ถึงจะทำงาน เจอบางคันนะครับหนักมากเลยเป็นชั่วโมงเกียร์ถึงจะจับก็มี นะครับเพราะนั้น คันนี้อาการที่เสีย นะครับมาจากอะไรชุดลูกสูบภายในเกียร์เสื่อมสภาพแน่นอน O-ring ต่างๆ ซีลริงต่างๆแล้วก็ชุดลูกสูบภายในเกียร์เสื่อมสภาพ ต้องรอให้น้ำมันเกียร์ร้อนก่อนครับพบซีลริงหรือ O-ring มันจะนุ่ม นะครับ มันถึงจะสามารถขับเคลื่อนได้ถึงจะสร้างแรงดันได้นะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับคันนี้นะครับแต่สิ่งที่ตรวจสอบพบก็คือผ้าคลัตช์ ไปแล้ว ผ้าคลัตช์เสื่อมสภาพด้วย นะครับสิ่งที่ตรวจพบนะมีผ้าคลัตช์ด้วยที่เสื่อมสภาพนะครับแล้วก็ O-ring ซีลริงต่างๆเสื่อมสภาพกองเกียร์แบบนี้เพิ่งเปลี่ยนมาก็จริงนะครับแต่ต้องเปลี่ยนใหม่เพราะยังสกปรกอยู่ นะครับเพราะมันตันอยู่นะฮะโอเค แนวทางการซ่อมคันนี้ซ่อมแบบประหยัดได้ไหมทำได้ เปลี่ยนผ้าคลัตช์บางชุดที่มันเสื่อม นะครับเปลี่ยน O-ring และซีลริงต่างๆที่เสื่อม บางตัวอันนั้นคือซ่อมแบบประหยัดนะครับแต่กองเกียร์ต้องเปลี่ยน ค่าซ่อมจะไม่แพงจะถูกแต่ปัญหาคือการรับประกันจะน้อย แล้วถามว่าทำดีเลยได้ไหมใช้อีก4ปี5ปีได้ไหมทำได้ก็คือ complete overhaul ทำอะไรบ้างผ้าคลัตช์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ชุด O-ring และซีลริงต่างๆรวมถึงชุดลูกสูบภายในเกียร์เปลี่ยนใหม่หมด นะครับ ทำความสะอาดผ่า torque ทำความสะอาดวาล์ว body สมองเกียร์ก่อนนะครับแล้วก็กระตุ้น solenoid เกียร์ทุกตัว นะครับให้ดูฟังก์ชันการทำงานของ solenoid ทุกตัว ผ่า ออกมาเปลี่ยนชุดประเก็นใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้สะอาดนะครับป้องกันการขัดตัวในชุดวาล์ว body แล้วก็ผ่า TC เปลี่ยนชุด lock up คลัตช์และที่สำคัญครับเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทั้งระบบ นะครับเนี่ยน้ำมันเกียร์เขาเปลี่ยนมาบ้างแล้วนะแต่มันก็ยังไม่สะอาดเนี่ยครับ เนี่ยเปลี่ยนมาบ้างแล้วนะครับแต่น้ำมันเกียร์ก็ยังสกปรกอยู่นะครับเพราะฉะนั้น อาบน้ำฟอกสบู่ผ่า torque ครับ พร้อมกับเปลี่ยนชุด lock up คลัตช์ภายใน นี่คือการอาบน้ำฟอกสบู่แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ใหม่หมด เป็นน้ำมันเกียร์เกรดพรีเมียมใหม่ทั้งระบบ นี่คือ complete overhaul เฉพาะที่ศูนย์ซ่อมธนดลนะครับรวมถึงติดตั้ง TOC ครับแยก oil เกียร์ให้ระบายความร้อนด้วยอากาศแทนการระบายความร้อนด้วยน้ำนี่คือ complete overhaul ที่ศูนย์ซ่อมธนดลรับประกัน3 ปี นะครับเปลี่ยนอะไรเยอะรับประกันเยอะเปลี่ยนอะไรน้อยรับประกันน้อยถ้า complete overhaul ก็ใช้งานกันยาวๆครับ นะครับ3ปี5ปีสบายๆนะครับ500,000กิโลสบายๆถ้าดูแลรถดีอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับนี่คือ1วงรอบชีวิตของระบบเกียร์อัตโนมัติ ถ้าท่านดูแลเปลี่ยนถ่ายของเหลวดีนะครับ500,000กิโลเกียร์ไม่มีพัง นะครับถ้าอายุสั้นกว่านั้นแสดงว่า ท่านดูแลบำรุงรักษา ยังไม่ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นฝากไปด้วยนะครับ พบปัญหาที่เกียร์พังนะครับ 90% มาจากน้ำมันเกียร์ไม่ได้ค่อยได้เปลี่ยน นะครับ 10% มาจากการขับผิดวิธี นะครับเพราะฉะนั้น ดูแลน้ำมันเกียร์ครับให้สะอาด นี่คือการดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์อย่างถูกต้อง3วิธีด้วยกันที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาก็ไปดูต้นคลิปได้ บอกไว้2รอบแล้วนะครับในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์เกียร์รุ่นนี้เป็นเกียร์ในรูปแบบแรงดันนะครับที่ใช้น้ำมันเกียร์ ATF เพราะฉะนั้นมองหาผลิตภัณฑ์น้ำมันเกียร์คุณภาพสูงเกรดพรีเมียมที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการ ให้ช่างผู้ชำนาญแนะนำครับว่าจะเปลี่ยนแบบไหน3วิธีด้วยกันในการเปลี่ยน วิธีแรก 30% วิธีที่2 50% วิธีที่ 300% เต็ม พร้อมเปลี่ยนกรองนะครับอ่ะก็ตามงบประมาณครับดูแลหัวใจสำคัญไม่ใช่การผ่าเกียร์มาซ่อมหัวใจสำคัญคือการดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์ด้วยการดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับนอกเหนือจากน้ำมันเครื่องที่ท่านเปลี่ยนถ่ายแล้วท่านต้องดูแลน้ำมันเกียร์น้ำยาหม้อน้ำน้ำมันเบรกนะครับแล้วก็น้ำมันคลัตช์ในรุ่นเกียร์ธรรมดาแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายในรถขับเคลื่อนล้อหลังฝากไว้ด้วยนะครับหัวใจสำคัญคือของเหลวแล้วก็น้ำมันคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับมีอายุ5ปีหรือ 80,000 กิโลนี่ละหัวใจสำคัญ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับเอาอีกหนึ่งคันครับเป็นอเวนซ่าอีกหนึ่งคันนะครับ มาดูแลของเหลวมาแก้ไขรอยรั่ว นะครับรอยรั่วที่เกิดขึ้นก็คือเกิดจากซีลข้อเหวี่ยงหลังรั่ว ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็จะมีซีลข้อเหวี่ยงหลังนะครับแล้วก็จะมีซีล torque นะครับแล้วก็ลูกค้าก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนกรองเกียร์ไปด้วยนะครับดูฮะกรองเกียร์ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ และด้านบนในกรองลูกใหม่ฮะด้านล่างเนี่ยกรองเก่านะครับเนี่ยสำคัญมากๆครับในการดูแลบำรุงรักษานะครับ คันนี้มาแก้รอยรั่วนะครับเราก็ทำความสะอาดอ่างเกียร์ให้สะอาดเลย นี่คือทำความสะอาดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนกรองเกียร์ อันนี้มาแก้ไขรอยรั่วนะครับแล้วก็รอยรั่วที่พบในอเวนซ่านะครับก็คือรอยรั่วที่ฐานกรองน้ำมันเครื่อง รอยรั่วที่ฐานกรองน้ำมันเครื่องนะครับก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนเอาริงฐานกรองน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ซีล torque ที่อยู่ด้านในนะครับแล้วก็ซีลข้อเหวี่ยงหลัง นะครับซีลข้อเหวี่ยงหลังเนี่ยรอยต่อระหว่างเครื่องกับเกียร์ นะครับถ้าซีลข้อเหวี่ยงหลังรั่วน้ำมันเครื่องจะขาด นะครับแล้วก็หน้าแปลนน้ำมันเครื่องถ้ารั่วน้ำมันเครื่องก็จะขาดนะครับส่วนซีล torque นะครับนั่นคือน้ำมันเกียร์ขาด นะครับแล้วก็อ่างเกียร์นะครับนั่นคือน้ำมันเกียร์ขาดเพราะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับเรื่องรอยรั่วสำคัญมากๆท่านที่พบรอยรั่วนะครับเป็นสีน้ำตาลอมดำ นะครับสันนิษฐานว่าเป็นน้ำมันเคลือบ ท่านที่พบรอยรั่วเป็นสีชมพูอมดำสันนิษฐานว่าเป็นน้ำมันเกียร์นะครับในรถอเวนซ่าเพราะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่มีเวลานะครับก็ตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อย่าให้ขาด แล้วมีเวลาแล้วก็รีบนำรถเข้าไปแก้ไขที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการอย่าปล่อยให้ของเหลวขาดนะครับไม่เช่นนั้นชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์หรือเกียร์อาจได้รับความเสียหาย ถ้าระดับน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเกียร์ลดผิดปกติ ฝากไว้ด้วยนะครับก็หัวใจสำคัญครับเช่นเดิมครับคือการดูแลบำรุงรักษาและของเหลวสำคัญมากๆฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ช่างดล Master Car ได้นะครับมีคอนเทนต์ดีๆมากมายครับในช่อง Channel YouTube ช่างดล Master Car ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็มีคอนเทนต์ดีๆช่างดลมาไลฟ์สดเกือบทุกวันนะครับยังไงกดติดตามทางเพจ Facebook และทาง YouTube Channel ช่างดล Master Car ได้นะครับแล้วพบกันครับวันพฤหัส 10:30 นในรายการ Master Car นะครับรายการ Master Car เป็นรายการรถยนต์นะครับที่ออกมาช่วยเหลือสังคมอีกรายการหนึ่งใกล้ที่ไหนซ่อมที่นั่นนะครับมีปัญหารถยนต์โทรสายสดปรึกษาช่างดลได้เลยทุกวันพฤหัสนะครับเวลา 10:30 นถึง 11:00 นและทุกวันเสาร์ครับ3ช่องทางที่เราพบกัน ทางสถานีวิทยุ FM 105 เวลา 4 โมงถึง 5 โมงเย็นทางเพจ Facebook และทาง YouTube Channel ช่างดล Master Car นะครับเวลา 4 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับเราพบกันนะครับ ทุกวันพฤหัสและวันเสาร์แล้วก็กดติดตามได้ครับทางเพจ Facebook นะครับจะมีไลฟ์สดเกือบทุกวันมีคอนเทนต์ดีๆอย่างวันนี้มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจช่างดลก็จะมาไลฟ์สดให้เกือบทุกวันยังไงกดติดตามไว้ครับจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับถ้า มีคำถามเกี่ยวกับรถยนต์มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับเพียงท่านพิมพ์ยี่ห้อรถรุ่นรถอาการที่เป็นนะครับฝากไว้ใน inbox นะครับหรือ ฝากไว้ในช่อง YouTube ก็ได้นะครับเดี๋ยวช่างดลไปตอบให้นะครับในวันที่ไลฟ์สดที่แจ้งไปนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับทุกท่านครับสวัสดีครับ